สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชม คลิปในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็จะเป็น เรื่องเล่านะครับของการผสมเทียมงัว นะครับผมก็เลย นะครับติดตามมาถ่ายทำนะครับกับ หมอหนุ่ยนะครับผมคุณหมอหนุ่ยนะครับผม นะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เป็น หมอผสมเทียมงัวนะครับผมมื้อนี้ก็สิ มีการสาธิตหรือว่าวันสาธิตนะครับก็คือมา เพิ่นโทรให้มาผสมงัวแท้นะครับประสบการณ์ นะครับการเป็นหมองัวผสมงัวมานี่จักปีแล้วครับคุณหมอ
สิบสองปีครับ
สิบสองปีนะครับถือว่าประสบการณ์หลายแล้วนะครับบ่แม่นบ่แม่นเพิ่งเฮ็ดใหม่
ในการเฮ็ด
นะครับผมก็ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้อง นะครับ ของจังหวัดสารคามนะครับบ่ว่าสิเป็นอำเภอวาปีอำเภอบลบือนะครับ หรือว่า เขตแถวๆนี้นะครับผมไปผสมได้นะครับบ่ว่าจะเป็นกุดลังนะครับหน้าเชือกหรือว่าโกสุมหรือว่าเขตใกล้ๆแถวนี้นะครับนอกที่ นะครับ งัว ขึ้นหรือว่าอยากผสมนะครับ ก็โทรมาหาได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงัวนะครับตัวที่ ทำการผสมเทียมมื้อนี้นะครับ โอ้งัวงามนะครับ โอ้งัวหน่อยว่าเป็นลูกแฝด มาผสมมื้อนี้ก็อยู่บ้านโคกใหญ่นะครับผม ซึ่ง ถือว่าเป็นที่ได้รับความไว้วางใจนะครับที่มาประจำนะครับ นี่พ่องัวแฝดแต่ครับนั่นคืองามแต่
คนละแม่น
โอ้คนละเมียโอ้มันคืองัวแฝดนะ
เกิดเดือนเดียวกัน
เกิดเดือนเดียวกัน
ก็เป็นสองรอบปีเลย มันคือบ่ติด
อ้าว
มันเฮ็ดจังได๋บ่เนี่ยเขาว่าเอายาบ่คือมาตอด
โหครับ หาคนบ่มีแนวให้กินหรอก
ฉีดยาแก้อักเสบนะพี่พ่อ
โอ้แม่ตัวนี้งามคักนะครับตัวเป็นไงเลย
ฉีดยาแก้อักเสบมั้งบอก ยาแก้อักเสบทั้งที เนี่ยครับ เขาบ่ล้างหมดลูกเขาฉีดยา
นะครับซึ่งนะครับหมอหนุ่ย นะครับก็สินะครับเพราะว่าว่ามันแต่สิผสมเทียมอย่างเดียวนะครับผมกับว่าว่างัวสิ เจ็บงัวป่วย นะครับก็เอิ้นได้นะครับผมไปฉีดยานะครับหรือว่างัว แม่ไม่ออกลูกยาก นะครับผมว่าก็เอ่อ มันออกลูกยากก็โทรเอิ้นหมอได้นะครับหมอก็สิไปซอยทำคลอดได้นะครับนะเดี๋ยวก็ปล่อย ให้มันนะครับหลายท่านนะครับว่ามีประสบการณ์คิดว่ามันสิออกเองง่ายๆนะครับงัวสมนี้แห่งเอาโตใหญ่ๆมาพา นะครับผมเอา โมโตพันธุ์ใหญ่ มาผสมมันออกยากนะครับบาง บางบางเคสนะครับ มันตายนะครับเนาะเสียดายทั้งเมียทั้งลูกนะครับซื้อมาบ่เป็นราคาถูกๆครับงัว นะครับ เฮาก็โทรเอิ้นหมอซะเพิ่น ไปซอยได้อยู่นะครับเพิ่นบ่เอาแพงนะครับก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มีมูลค่าในตอนนี้เลยนะครับเนาะงัวนะครับ นะครับการดึงเข้ามางัวดื้องัวบ่ดื้อ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ่ายยาวๆเลย สิมีวิธีการนะครับเอาเข้าซอง สำหรับ น้ำเสืองัวนะครับก็มีหลากหลายนะครับตัวใหญ่ตัวน้อย นะครับแล้วแต่พี่น้องนะครับผู้ที่มักผู้ที่เบิ้งบางที่เบิ้งจากหันจากนี้มาว่าโอ้ตัวนี้มันงามตัวนี้มันให้ลูกดีน้ำเสียตัวนี้นะครับก็ปรึกษาได้ถามได้นะครับเนาะ คุณหมอส่วนมากก็เอามาไว้แล้วละตัวใดดีๆดังๆนะครับ แหลกเอางัวเขาซ่องก่อนนะครับนะ
เอาผสมบักเงี้ยก่อนหมดแดงกินแดง อ่า
วันนี้พอเอาอยังก่อนผสมมดแดง
เออสมมาก่อนหมดแดง
อ๋อครับ สำหรับนะครับตัวที่สิเอามาผสมมือนี้นะครับเป็นน้ำเสือตัวนี้ครับไอ้มดแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกอัลบั้มภาพนะครับสำหรับ เอาให้ นะครับพี่น้องเบิ้งว่าอยากได้ตัวใดนะครับพวกน้ำเสือที่มีอยู่นะครับ งัวควายมีเบิดนะครับ นี่ หลากหลายครับ เรียกคัดสรรมาแต่ตัวดีๆไว้นะครับ พี่น้องได้เรียกเลยนะครับ หมูหันแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นตอนภาพ อันนี้ก็จะเป็นการเอาน้ำเสียนะครับ ถุงมือ อุปกรณ์นะครับสำหรับการผสมเทียมครั้งนี้นะครับ งัว ป่วยงัวเป็นโรคนะครับผมหรือว่ามันบ่สำบายเนาะนะครับก็โทรมาเอิ้นได้นะครับเดี๋ยวหมอก็สิมียาไปฉีดให้ ครับดูแลรักษานะครับเนาะเป็นสิ่งที่มีค่าหลายนะครับงัวซุมื้อนี้นะครับ นะครับสำหรับทุกเช้านะครับก็สิได้ออกอยู่นะครับผมคุณหมอก็สิไปเองสิละ ปกติเราผสม เวลาใดเนี่ยคุณหมอ
ย่ำเสากับย่ำคะแรง
อ๋อยามเช้ากับยามคะแลง สำหรับผู้มีงัวใหม่ถ้างัว งัวมันขึ้นมันห่าวมันโค้มนี่พร้อมเซิงเลยบ่ หรือว่า
สิบแปดถึงยี่สิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้
อ๋อก็คือบ่แม่นว่าตอนมันขึ้นอยู่เอาไปผสมเลยนะครับก็คือถ้าให้มันอวย นะครับประมาณสิบแปดถึงยี่สิบชั่วโมงหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจังสิโอกาสติดมันจังสูงเนาะ
ขาลงขาลง
โอ้โหความมาแรงคำคำโค้มนี่ปิ่นไปหนีปูลูกโป่งเลยพวกบอกเลยบอกว่าไว้มา
อ๋อ
ครับ
เมื่อวานมันมันมันโค้มย่ำแรงบ่พ่อ
อืม
โอ้มันขึ้นย่ำแรง
ผมจะมือเศร้าเลย
อ๋อแต่ว่า
จมห่อนมาแรง
แต่ว่าย่ำแรงมันยังมันบ่ทันอวย
อืม
วันนี้คุณหมอถ้าถ้ามาผสมแล้วมันบ่ติดรอบแรกจังซี่มีการประกันอีกจักรอบบ่
เฮ็ดเฮ็ดให้สามเทื่อเด้อ
อ๋อประกันสามเทื่อนะครับก็คือ
แล้วแต่สิเว้ากัน
<laughs> ให้ได้สิว่ากัน
กับ เจ้าของ ผู้ว่าจับ
กับมีการรับประกันอยู่นะครับเนาะ
แต่ว่าก็พอได้ฟิตปานนั้น
ครับ
แต่ว่างัว งัวบางคนผสมสามเทียสี่เทียบ่ติดนี่ก็ต้องมีการล้างมดลูกนะครับก็ คุณหมอก็ล้างมดลูกได้นะครับ ทำการ
ลูกได้เดือนละพอเนี่ย เดือน กรกฎาไหม
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ธันวา
ทำการฉีดแล้วนะครับฉีดน้ำเชื้อเข้าไป
เริ่ม พักมาอีกทีหนึ่ง ที่สุดฟิวไปนะ
มันซึ่งตัวมาแล้วเนาะ เคยส่งตัวมาแล้วแต่มันบ่ดี เดี๋ยวขอน้ำมามาหัวตะกันเราต้องฉีดยานะ สำหรับงวดตัวนี้เคยผสมโตมาแล้วบ่ติดนะครับ มานี่ก็เลยได้มาผสมเทียมลองเบิ่ง ก็ผ่านรอบหนึงแล้วบ่ติดอีกแต่ว่าผสมสับวันนี้ สิฉีดยา แก้อักเสบหรือว่าแก้นี่ให้น้ำ
งัวตัวนี้เคยผสมแท้มาแล้วนะครับบ่ติด แล้วก็ผสมเทียมทีหนึ่ง แล้วก็บ่ติดนะครับนี่ถือว่าเป็นเทียที่สาม นะครับ คุณหมอก็บอกว่าถ้ามันบ่ติดอีกก็จะมีการฉีดยาบำรุงหรือว่า แก้ไขไปตามสถานการณ์นะครับตาม สถานการณ์ลักษณะของงัวนะครับว่ามันติดยากนะครับหลายท่านมีปัญหาไปเสื่องหลายหม่องแล้วบ่ติดนะครับแล้วโทรมาปรึกษาเบิ่งได้เด้อครับเด้อ
หดหีมันหดตัวมัน
เฮ็ดให้ลดอุณหภูมิของงัวนะ
อ่า
ฉีดยาตอนนี้นะแต่คุณหมอ
ปิดเลย
ยาอันนี้เขาเอิ้นยาหยังครับบำรุงหรือยัง
ยา แก้อักเสบเป็นเป็นสเต็ป แอล เอ ครับ
อ๋อยาแก้อักเสบ อันนี้มันแห้งอ่ะเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยก็ที่ทำการปล่อยงัวแต่ทางนี้ก็ที่ยับออกแค่น้อยนะครับ <laughs> มัน เขามันเน่าซะเหลือเกิน ครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับของหมอหนุ่ยนะครับผมว่าย่ำเช้านะครับก็สิออกทำการผสมงัว ครับแล้วแต่พี่น้องเพิ่นโทรมาบอกเนาะนะครับ ย่ำเช้าแล้วก็ย่ำแลงนะครับผม เพิ่นนี่ก็บ่ได้เป็นหมอซื่อๆหรอก เป็นฮอดผู้ช่วยนะครับผมหลายตำแหน่งเศร้าเป็นคนแล้วเป็นผู้ช่วยก็เป็นหมอแล้ว
คือหลอด
อ๋อนี่หลอดน้ำเสียนะ
ใส่แหนบใส่ใบ
ฮะ
สิได้แหนบใส่ใบ
อ๋อ ว่าอันนี้ นะครับก็สิเนียบใบพร้อมนะครับ ให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ที่ใช้บริการนะครับ ซึ่งแล้วก็ ผสมเทียมแล้วก็ไปกินยาต่อนะครับผม นะครับย่ำเช้า หาฉีดยางัวผสมงัวย่ำแรงกับไปนะครับ หลังจากก็มีเคสเด็กๆเดินๆโทรมานะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มเอิ้นไปเอา เอ่อมดลูก มดลูกงัวมันบ่เข้า อูนะครับก็โทรมาเอิ้นคุณหมอก็ไปได้นะครับเขต ว่าปีบลบือนะครับ ไกลๆเนาะถ้าเป็นย่ำค่ำย่ำคืนนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นผสมนี่ก็ไปได้อยู่นะครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว นะครับ อยากทดสอบทดลองคุณหมอเบิ่งนะครับประสบการณ์สิบสองปีนะครับถือว่าหลายอยู่นะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีนะครับยามเว้นก็บ่ค่อยได้พักผ่อนนะครับยามคืนก็ไปหาอยู่หากินหาหนูหากบ นะครับผมก็จอยขึ้นจอยขึ้นนะครับคุณหมอเฮ็ดเวียกหลาย นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องก็ ที่เลี้ยงงัวเนาะ นะครับอยากให้งัว ได้งัวดีๆงัวอุดมสมบูรณ์บ่เจ็บบ่ป่วยงัวเป็นฉีกกระตึก โทรมาเอื้อนคุณหมอไปฉีดยาให้นะครับเนาะผสมงัวผสมเทียม หรือว่าเลี้ยงควายนะครับผม ใส่บริการได้นะครับเป็น กันเองนะครับเนาะ ว่าง่าย อ๋อสิเฮ็ดลักษณะนี้นะครับก็สิแนบไปอันนี้เอาให้นิพอร์ตเนี่ย
งั้น
นี่ได้พอตาเอาไว้นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้มา สมอยู่บ้านโคกใหญ่นะครับซึ่ง
นั่นว่าละ
บ่ครับพ่อ
อำเภอวาปีปทุมนะครับ
ดูแลกันครับ เฮ็ดจังไดมันไหน
ซึ่ง
ดูแลกันไป
นะครับพี่น้องอยู่บ้านโคกใหญ่ก็ใช้บริการเป็นประจำครับหลายเกือบทุกครัวเรือน
อยากล้างมดลูกก็จังค่อยว่ากัน
นี่นะครับ มาดูครับ
กำหนดที่มันที่ร่างมันหรอกละ
ครับลองล้าง
ร่างมันมัน ก็ได้มันอยู่
โอ้เมียมันให้ลูกให้เนี่ยเมียมันกับโป้งไงดี
ก็ ผสมเทียมมันว่ามันเป็นสิ่งที่มันหนาเป็นสิ่ง
นะครับซึ่งการมา
เงินนี่ดอก
แต่งัวบ่ติดนะครับก็ ถือว่ามา บริการ ฟรีนะครับผมก็ถือว่ามา ตามแก้ให้เนาะนะครับบ่ได้เสียอย่างอีกนะครับ กระจายทีเดียวตั้งแต่ ที่แรกนะครับ ถือว่าตามแก้งานให้ตามบริการให้นะครับ สำหรับแต่ละเคสก็สิประมาณนี้นะครับเนาะนะครับพี่น้องที่สนอกสนใจ นะครับหา โอ้ยคิดยากงัวนี่แล้วงัวขึ้นจักสิไปหา หมออยู่ใส่มาผสมให้นะครับคิดว่าออกคิดว่าพอก็โทรมาหาหมอหนุ่ยได้นะครับผมซึ่งตอนนี้หมอหนุ่ยก็อยู่ บ้านโคกสร้างนะครับอำเภอวาปีปทุมนะครับตำบลแค้นนะครับ ก็สามารถไปได้นะครับผม บลบือว่าปี ครับกุดลังโกสุมนะครับหน้าเชือกนะครับแถวนี้นะครับ ก็โทรมาเอื้อนได้นะครับเนาะ นะครับ งัว ตั้งแต่งัวออกลูกว่าใดก็อย่าปล่อยมันไว้นะครับเด้อนะครับคันมันตายนี่เสียดายแท้ๆนะครับบ่แม่นราคาถูกๆทั้งผู้เลี้ยงก็หักน้ำนะครับเนาะมาให้หมอไปเอาออกซอยทำคลอดนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมา ตอนนะครับมาฉีดยาควายนะครับกับบ้าน ที่กัดกับบ้านโคกใหญ่เก่านะครับอันนี้เพิ่น อยู่บ่ไกลกันนะครับเพิ่นก็ใช้บริการหมอหนุ่ยประจำนะครับเอื้อนใส่กันอยู่ประจำครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ
เจ้าก็สิฉีดยาบำรุงกับยาขี้เหี้ยนนี่ตัวให้เขา
นะครับคันนี้ก็สิมาฉีดยา
มึงเอายานั่นเหมือนน้ำเลย
ยาบำรุงกับยา
แล้วว่าน้ำลายบ่มามือเขาก็ว่ามัน
แก้ขี้เหี้ยนนะ นะครับ กล้วยเพิ่นออกใหม่เมื่อวานนะครับตัวใหญ่คัก
แต่ว่ามื้อนี้ไหลๆอยู่นี่
เมื่อออกออกเมื่อวานยามแลงนะครับนี่
สันโซ่ยังว่า
ใหญ่เลย
มาไงนะ
กล้วยตัวนี้ปลาผสมพันธุ์หาสนะครับ อ่าเดี๋ยวสิพากล้วยเขาซองแล้วก็ฉีดยานะครับผมเดี๋ยวติดตามต่อไปครับ
ฉีดยาค่ะ
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวงัวเขาคอกไว้มัดไว้เพราะได้ฉีดง่ายๆว่าโอ้กล้วยเขาคอกนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ยานะครับ สำหรับ รักษา งัวควายนะครับ ควายออกมือเดียวตัวบางใหญ่เลยนะครับ
หมอ
ครับไงเนี่ยโอ้
นั่นว่าเจ้าไว้ข่อยเอิ้นเจ้าเฮ็ดได้ข่อยว่า
ก็ยอมมันออกได้เนาะ
เพราะว่าหมอสิรับข้านข่อยบ่มาเฮ็ดได
มันรำคาญดอกแต่ว่าผม
เอาไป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 ตอมลูกมันมากกว่าถามปล่อยตัวนี้ไว้
ผมไล่ควายมาโอ้ผมไล่งัวขึ้นมามันเลยบ่
อันเจ้าเสียนไดนอน
เรือจังไหนผมก็ได้
เออหาแม่ไปเออ หาแม่ลูกหาแม่
เขา ไทย สิลงอยู่
ให้อีหลาบ่เคยผู้ให้
มีได้บ่
บ่ใช่ก็ได้พี่แล้วแต่ลูกมันอยู่ใกล้ เออพี่น้องก็ทายทั้งแม่ทั้งลูก
ควายตัวนี้มันก็งามแต่ว่ามันเป็นขี้เหี้ยน
เอ อมันเคยงามบักคัก
บ่คือได้กี่งามบ่ได้
<laughs> ครับ
ผู้ใดเห็นกันส่วนราคาเพิ่นหาหมื่นหกหมื่นแต่บ่ทันเป็นค่า
ตอน
ครับ
ตอนมีช่องของเขาผมเขาผม ช่องของเขาผมเขา
เออค่อยค่อยเฮ็ดก็ได้
เพราะว่าผมไปเฮ็ดมันตื่นผมมาครับ
เผาทางนี้เห็นบ่
มาทางนี้บ่
แม่นครับเขาทั้งผิด
เออ ได้ได้ ได้หมอฉีดยาให้ละได้เอ้ย ได้อย่าเฝ้าเห็นมันแห้งไหล เออมันค่าขอจ้อจ้อ
ครับกล้วยมันตื่นเข้าไปทายไก่พอได้นะครับ
เจ้าเอ้ยได้หูยังหยังนี่ด้วย วันนี้ทายลงหารุ่นว่าหมอหนุ่ยมารักษาให้ผู้งามบักคางวันที่ได้เด็กหารุ่น
<laughs> ครับ
อย่าลูกอย่าได้เอ้ย
ปกติแล้วนี่เอื้อนหมอหนุ่ยรู้ป่ะครับเอื้อนหมอหนุ่ย
ดู จนย่านเล่าลำคัญ
อ๋อ <laughs> นะครับ
หมอประจำครอบครัว
ครับ
แต่ว่าปกติก็บ่เป็นเคยเป็นจังซี่จักเที่ยวันเท่าความผู้ให้นะ
ครับ
เดี๋ยวลูกอย่าได้ ได้
ไอ้นี่ก็สิฉีดคือกันติเนี่ย
แม่นี่เด็กขาเพิ่นนี่เด้
อ๋อ
บ่ผู้นี้บ่เคยฉีดจักเที่ยเนาะ
โอ้ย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  ตื่น
แต่ว่าถ่ายรูปก็จะเป็นเพิ่นรู้จักคัก
ท่วง ภาษาถามไปซื้อกับแลนหนีอยากมันอยากอายกล้อง
เออเอ
อืม
อเนี่ยอีหลาเป็นที่เฮียมันสิแปดน้องน้องเฮาผู้งาม
อ๋อตอนนี้ครับ
น้องเฮาผู้งามอีหลาสิแปดน้องเนาะเนาะเดียเนาะ เดียเก่งเนาะหมอ หมอหมอมาฉีดยาให้ ฉีดยาให้ผู้งามเฮาเคยผู้งามเฮาเฮาผู้หาย คนสิหัวขวนคนสิว่าเฮาเลี้ยงบ่เป็น เนาะ ไอ้ได้เก่งยังไงเด้
สองเข็มแล้วนะครับผม
เดียจริง เดียบ่ทันเคยถูกฉีดยาจักเที่ย ยาย ได้ฉีดยาลูกฉีดยาให้หลานเข้าผู้ให้ หลานผู้ให้พูด ปล่อยปล่อยออก
ทั้งสามเข็มเนี่ย
ลูกผู้งามมันนี่แม่ผู้ให้มันคนกับนายตาย ที่มันเป็นตัวนั่นนะตัวเจ้าว่าฉีดยาให้
ครับ แค่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะกระสียับออกจากหน่อยให้แต่มันมองลูก
นี่ แม่บ้านบ่ออกไปน้ำก็เลย
อันว่าสิบ่เอิ้นเจ้าเจ้าเห็นในข้าด่างเจ้าเลยเจ้าเลยอยู่นอนเราก็เลี้ยวก็เลี้ยวเบี้ยงเราก็เลี้ยวดึงเราก็เลี้ยว เอาเอามันออกมาไว้ข้างกับลูก
ครับอันนี้ฉีดยาอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าคอกนี้มันเป็นขี้เหี้ยน
เข้าเลยครับ
เป็นขี้เหี้ยนแล้วมันก็
กินอันสุด
มันติดกันนะครับผมต้องเฝ้ารักษาเด้อนะครับผู้ใดเป็น งัวควายผู้ใดเป็นนะครับผม มันปล่อยไว้มันสิติดล่ามไปตัวอื่นน้ำนะครับ
ลูกยาย้ายแม่
เอาทั้งคันแหละครับเอาเขาทั้งคันเลยครับแมนครับ
แล้วนี่เลยสิ
แมนครับ ดึงหัวมันสุกไปทั้งคันเลย แต่มันเกี่ยวแค่กี่เลย เกี่ยวแค่นี้
ตามนี้มันหงอนโป๊ะ
มาโดนมาโดนมาโดนแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ยาให้ทำพวกงามงามมันกี่แปดน้องน้องเอา งามงามมันฉีดยาให้ยายยายเอ้ยยาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เออ
ครับเรียบร้อยนะครับผม
มามา
ว่าจบไปอีกเคสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมยับออกก่อนนะครับเนาะ นะครับสำหรับพี่น้องนะครับอ่าพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มีงัวมีควายนะครับ ผมก็ มองหูจักเบอร์หมอนะครับจากผสมเทียมนะครับใหญ่งัวสายพันธุ์ดีตัวใหญ่ นะครับ ผมหรือว่าควายนะครับ ผมก็ โทรมาหาหมอหนุ่ยได้นะครับเนาะเอิ้นใส่บริการกันนะครับ เป็นกันเองนะครับ ผมคุยกันได้ง่าย ๆนะครับ
บ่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 รำคาญบ่รำคาญ
ให้ความไว้วางใจนะครับ จากพี่น้องบ้านโคกใหญ่นะครับก็เจ้าเพิ่นก็เอิ้นประจำนะครับเนาะ
ว่าผมเรียนมาให้เลย
แต่ละเคสก็สิประมาณนี้นะครับเนาะนะครับจังได้ก็ ผู้ที่เข้ามาเบิ้งนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้น้ำนะครับเนาะเดี๋ยวสินะครับก็สิมีการ มาถ่ายทำอีกนะครับ สำหรับผู้ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะครับ ก็โทรมาหาคุณหมอหมอหนุ่ยนะครับ ประสบการณ์ สิบสอง ปีนะครับ การเป็นหมอนะครับ นะครับก็ถือว่าปิดคลิปแบบนี้นะครับวันนี้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ผู้เทศคลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ